สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็กลับมาพบกับพวกเรา
สุดติ่ง React
React ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเอ่อ react ของ BM อ๋อ
นี่
มาจากวงการ์ดที่แบบ ทุกคนรู้จักใช่ไหม
รู้
อ่า
วงที่เพลง Shotgun
ใช่ที่แบบว่าท่าเต้นเท่มาก ถ้าพร้อมกันแล้วนะคะ ก็ไปรับชมกันเลยค่ะ
ไปเลยค่
Let's
Let's go
ะ
go
ดนตรีก็ฮิปฮอปจ๋าแล้วนะ
ต้องแรปดุ
อืม
โอ้
เสียงเท่เท่มาก อุ้ยชอบเสียงจังเลยอ่ะ
เสียงดีว่ะ
ดีมากโคตรเท่อะ
โอ
โอ้
้ดู
ในกรงเมื่อกี้คือหมดหมดหมดเลยนะ เหลือแต่กางเกง
กูลาโลกแล้ว
น่ารักอ่ะ
ฟังไม่ไหว เท่มากอุ้ยแบบมาเป็นแบบ movie เลยอ่ะ
บีเอ็ม
แบบ เอ็ม วี movie เลย โอ้
โอ้
ว้า
โอ้ my god
ว้า
มีคนมาช่วยนางแล้ว
มาช่วยหรือจะมา
ว้ามาช่วย
มาช่วยมาช่วย
ทำลาย
โอ้โห
อุ้ยชอบอ่ะ
โอ
โคตรเท่เลย้อ่ะ
อ๋อ
อ่า
อุ้ย
ว้า โอ้
เนี่ย
อุ้ย อุ้ยเท่มาก
อุ้ยชุดสวยมากเลยชุดแบบเท่
มันมีความเก่ง
เออ
เอาเชือกมาติด
ว้า
ใช่
ทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้
โอ้
จะหายน้ำ อุ้ยโคตรเท่อะ
วีเอ็ม
บีเอ็ม ว้า
โอ้จะหนีแล้วจะหนีแล้ว ที่จอดฮอ
ใช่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 
โอ้
ทำแบบเป็น movie เนาะเออ ว้า
เสียงดีอยู่ชอบ
มีเครื่องบินอาจจะมีเครื่องบินมารับเขา
เสียงเหมาะ แรปมากเลย
เฮลิคอปเตอร์
ว้าโคตรเท่อะ
ให้ข้อมูลให้ข้อมูล
ถ้ามีเฮลิคอปเตอร์มัน
โอ้
ว้าว
โอ
ว้า
้
ชอบ beat ตรงนี้มากอะ
บี เอ็ม
ว้าว ชอบเสียงแรปมาก
ใส่ฟันปลอมไหมอ่ะเอ้ยฟันฟันทองอ่ะ
เออ
ฟันปลอมอ่ะ
อะไรมา
ฟันทองแบบ
อู้
ว้าเรื่องแรปนี่ยกให้
เรื่องชีอาเนีย
โคตรเท่อะ
นี่ชอบฉากนี้อ่ะ
โอ้ย
โอ
เบียร์เบียร์
้
เบ่งเบ่ง
ก็จบไปแล้วนะครับ เอ้า
อ่ะ
บอกแล้วว่าทำอย่างนี้เฮลิคอปเตอร์มารับเขา
มารับไหมหรือว่ารอเกอร์ มารับไหมหรือว่ารอเกอร์
ล็อกเกอร์ว่ะ
เอาว่ะนกอ่ะอนกอนกแล้วหนึ่ง
อาจจะมี
เอ๊
ว้าว
เป็นยังไงกันบ้างกับความรู้สึกที่รับชม เอ็ม วี นี้จบไปแล้ว รู้สึกไงกัน
รู้สึกแบบโยกหัวตลอดทั้งเพลงอ่ะ
ใช่แบบฮิปฮอป
อืม
ดนตรีเขาแบบ
จ๋าทั้งเพลงเลยแบบ ปังเลย
ฉันชอบ
อืม
ฉันชอบฉากที่ว่าเต้น เต้นเต้นที่ว่าข้างหลังมีรถอ่ะ
อ่ะอ่ะใช่ใช่
ใช่ ฉันรู้สึกว่าฉากนั้นคือแบบ โทนมันดีมัน dark ดีแล้วก็ที่สำคัญซิกแพคแน่น
ใช่ โทนสวยมาก
แล้วยังไม่พอนะ
จริง
ที่พาดหัวอะถ้าดู
อ่ะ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 
จริง
ถ้าดูไม่ผิดอ่ะเป็นภาพ
เป็น
เป็น
ธรรมดา
เป็นเสื้อเหมือน
ผ้า
เป็น
เสื้อ
เสื้อแขนยาว
เออเสื้อ
ธรรมดา
ใช่
แบบอุ้ย
แต่พอมาอยู่กับพี่เขาแล้ว มันดูแพง
มันดูเพลงอ่ะมันดูแบบมี
F
มันต้อง F
สไตล์อ่ะ เสื้อขอ F เงี้ยเออเซ็กซี่มาก
เซ็กซี่มากยอม แล้วก็เสียงคือเป็นเอกลักษณ์ที่สุด
ใช่
ใช่รู้สึกเหมาะเหมาะกับการแรปมากเลย
เจอที
เธอจี
เสียง
ไอ วี อาร์
เจอ จี ไอวี
จะเป็นแนวแบบพี่แกจะเป็นแนวแบบแรปแบบทางแบบฝั่งยุโรป
ไอ
อืม
เออ
ใช่
ใช่ใช่ใช่
เขาอินเตอร์
แรปแบบยุโรปจ๋าเลยเงี้ยเออมาแนว เอ็มวี
เท่เท่
แบบเท่มากรู้สึกเป็น movie
เท่มากเท่มากชอบ
movie เนาะอืม
อืม โอเค เรามาให้ดาวกันดีกว่าว่าแต่ละคนให้ดาวกันกี่ดวง
อืม
เริ่มจากกิ่งก่อน
โอเค
โอเค
กิ่งให้ห้าเพราะว่ามี
โอ
ว้า
ฉาก
้
มีฉากที่กิ่งชอบมากก็คือตอนยิงปืนแล้วมันจะเปลี่ยนฉาก
ว
โอ้
อ่ะเอ้ยฉากนั้นใช่ฉากนั้นสวยจริงเออ
ใช่
เออ
แรปก็ดี
ใช่ใช่ แรปดีอุ้ยแรป
คนก็ดี
ดี
ดีแรปดี
เพลงก็ดี
ดี
ดี
ดีทุกอย่าง
ดี
โอเค ต่อมาฉันฉันให้ สี่จุดห้า
อ่า
เพราะว่าด้วยความที่ฉันคาดหวังนะแต่ว่าเพลงก็ดีนะแต่แต่ฉันรู้สึกว่าอยากให้ดุ
อืมอืม อืมอืม
ดุกว่านี้
อ่าอยากให้แบบใส่แรปพ่นไฟกว่านี้ใช่ไหม
ต้องพ่นกว่านี้ใช่แต่โดยรวมแล้วเพลงติดหูชอบ
อ่าต้องพ่นกว่านี้เออ ใช่
ต่อไปเปิ้ลนะคะ
อ่าเปิดเปิดเปิด
<laughs> เปิ้ลให้ สี่จุดห้า เหมือนกันค่ะ
อ่า
ชอบชอบในในในเพลงที่แบบมีจังหวะที่แบบมันมันไม่เป็นเส้นตรงอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
อืม
มันจะมีมันจะมีท่อนที่แบบให้เต้นที่มันจะไม่มีเสียงร้องแต่ว่ามันจะมีแบบว่า
อ่า
ที่ทุกคนให้แดนเซอร์มาเต้น
เออ
อ๋อเป็น
อ่าแบบ
ใช่
solo dance เขา
solo dance อ่ะ
ใช่ค่ะ
break dance break
แต่เขาให้เอ
ชอบ
dance
อ
ชอบตรงนั้นอ่ะแล้วแบบมันมันจะมีหลาย
อืม
part ที่แบบ มันขึ้นลงขึ้นลงทำให้แบบ มันฟังได้แบบ
มันน่าตื่นเต้น
ใช่ค่ะ
อืม
อืม
อันนี้ให้ สี่จุดห้า เพราะว่าโดยโดยรวมแล้วแบบว่าชอบชอบแบบ
อืม
วงนี้อยู่แล้วแล้วก็แบบว่าเสียงเขาเป็นเอกลักษณ์แล้วชอบแบบแนวฮิปฮอปอยู่แล้วก็เลยแบบว่าเออรู้สึกว่าพี่แกก็แบบแรปได้เท่จริงๆ
อืม
อ
ค่ะ
ใช่ไหม
ืม ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับการ reaction เพลง
เธอ G I V I
จี ไอวี ไอ
ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าคลิปหน้านะคะเราจะมา reaction เพลงไหนนะคะ อย่าลืมติดตามนะคะที่ช่องสุดติ่ง
ว้า อ่าค่ะ
React ค่ะ อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย